มา
กระเป๋าต่อเลยได้ป่ะ
โอ้
เอาเลยปะล่ะคือแบบ
เอาเลยปะล่ะ
กับ
จัดเลยดีกว่า
ดิ
ของนี่
เราไม่เน้นอยู่นานเราเน้นเป็นตำนาน
มีของมีเกาะมีหมวกมียามีเอ้ยเอาเลยปะล่ะใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย ไหนวะ
ใครเคาะใครเคาะ
แอะปืนอ่ะ
ไหนวะไหนวะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ยิงเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
อยู่ซ้ายปะอยู่ขวาปะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่อยู่ขวา
ไม่ ไม่ไม่น่าอยู่แถวบ้านนี่อ้าวโดนแล้ว
ไหนไหนไหน
เราโดน
มันยิงอยู่ใกล้ๆเรานะพี่ผมว่า
เออ
ใช่ปะ
อยู่ไหนวะใช่อยู่ไหนวะอยู่ในใกล้ๆบ้านผมเปล่าวะ
ตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เฮ้ย
เอ้ยเนี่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 ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เออ บ้านสองบ้าน บ้านสองชั้นสีฟ้านั่นเปล่า
ใช่ปะที่เรา
ไม่รู้ที่มีแทงน้ำอยู่หลังอ่ะ
ตาบอด
มาก็เลยเฮ้ย
แบบนี้แล้วก็ชิดขวา
หน้าผมพี่
หรอหน้าไหน อยู่ไหนวะ
เออโดนบอดยิงโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ไหนอยู่ไหนพี่
บอด
กดยิงไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยน็อกว่ะพี่เฮ้ย มาว่ะ
โอ้
ว้าว
เอาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ยิงกันเองเลย
เอรัส
บ้านข้างหน้านู้นนะพี่ปะ
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงใครเอาอะไรก็บอกนะ
อะไรไปเลย ได้เลยฮะ
เดี๋ยวเผื่อมีให้
อยากได้คูณ4ของแต่งปืน <laughs> คูณ6เกาะ3หมวก3ครับอยากได้เลย
หมวกสามต้องไปเอาที่ airdrop แล้วแหละ <laughs> airdrop คือจุดเรียกเลยแหละ จุดเรียกกระสุน
ไป เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเครื่องบินนี่ไงพี่พูดถึงมาเสิร์ฟเลยผมว่าตกตรงเรานี่แหละ
จัดไป
ไอ้ดอกมันน่าจะตกตรงเรานี่ไงโอ้โห
<laughs> อย่าตกที่หัวเราเลย เฮ้ยมาใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้เหรอพี่ไปว่าผมว่าหมู่บ้านนี้ต้องมีรถนะเฮ้ย
ที่โอ้โห
บ้านมันเปิดแล้วว่ะพี่บ้านมันเปิดประตูบ้านมันเปิดประตูแต่มันมีคนมาเปิดไว้
ไม่มี มีคนในมีคนเข้าแล้ว
มีศพมีศพอุ้ยใครยิงวะ
โอ้ ระวัง
ใครยิงวะพี่ ผมมาแล้วทุกคนช่วยด้วย
รถ กำลังวิ่งมา
เฮ้ย มาแล้วใครยิงอ่ะพี่ยิงก็เปล่าเมื่อกี้
เออผมยิงเองอะ
พี่
เอาอ่ะโอ้โหกำลังแต่ในบ้านมันเปิดประตูแล้วนะพี่ระวังนะไป airdrop ดีกว่าปะโอ้โหผมถือมินิ
ไปแล้วไปแล้ว
มี scope อุ้ยซ้ายยิงกันว่ะพี่
โอ้โหเราอยู่ทุ่งสังหารเลยนะเนี่ย
นะโล่งๆเลย
ไม่รู้ airdrop ต้องเป็นของเรา
เดี๋ยวผม
เอ้ยขวาขวาพี่ขวาขวาขวา
ปิดไฟ
mark นี่ mark เหลือง mark เหลือง mark เหลือง
หน้าผม
เนี่ย mark เหลือง mark เหลือง
ยิงไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยโดนเม็ดนึงพี่โดนเม็ดนึง โอ้ยเอารถชนพี่ รถชน กำ รถชน
โอ้โหไม่ได้ยินเสียงรถเฉย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนอะไปเลย
เอามันเออ
ปืนแล้วมันก็บวก
เราต้องเอ้ยนั่งไงนั่งไง
นั่นน่ะเอามันเข้าไปเลยไล่มันนี่
ไอ้คันนี้ไปวะไอ้คันนี้ไปวะ ไอ้คันนี้ไปวะเอามัน เอ้ยเด้เด้ สวนบ้างสวนบ้าง มาแล้ว
เสียดายเราไอ้นี่
เอ้ยเอาตกรถตายก่อนไม่ได้ยิงวะ
เรียบร้อย
ไปหลังยิง เอ้ยมาดิ
อยู่ไหนก็โอ้ยหน้าหลังเยอะเออนั่นน่ะบอทตัวนึงเอาคนก่อนเอาคนก่อน นะ
โอ้โห
ไม่น่าห้าว
โอ้โห
เอา
เอ้ามันน็อกเหรอเฮ้ย
โอ้โหยิงไม่โดนเลยวะ
อย่างโหด
ว้า
สวยครับพี่โอ้ยผมเก็บของให้ผมเก็บของให้พี่สบาย
หมดกระสุนไป2 แม็กอะ
เดี๋ยว พี่เปียกเดี๋ยวพี่เปียกไม่ต้องมาวางเก็บของให้ โหพี่ปอนนี่น่าจะมีใบขับขี่นะฮะขับรถแบบนี้ช่ำเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ค่อยชนเลยเนี่ย
นี่เสียงปืนนี่ไงนี่ไง
เอาดิพี่เอาดิเอาดิดิเอาเลยไปละเฮ้ยนู่นไงปลาสโมกอยู่แล้วเต็มเลยจอดพี่จอดจอดจอด
ใช่อ่ะ
เว้ย
มีรถอยู่ทาง
เอ้ยรถหนี
เฮ้ย
ตาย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 
มันหนีมันหนีมันหนี
ใครวิ่งอยู่หน้าเราเนี่ยใช่ปะ
ไหนไหน
น็อกน็อกเอาเนี่ยมันวิ่งโล่งๆเลย
โอ้โหอยู่แค่นี้ยิงไม่โดน
โอ้โหอยู่แค่นี้ ข้างหลัง
นอกวงเหรอพี่เฮ้ยหมอชุบหมอชุบหมอชุบ
อะไรวะ
เฮ้ย smoke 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 ผม smoke ให้ผม smoke ให้
แล้ว มีเข้าวงก่อน
ไม่ต้อง
ไม่ได้แล้วผมชุบไวขนาดนั้นเลยเหรอพี่โอ้โหแล้วหมอกลงด้วยมองไม่ค่อยเห็นเกมนี้เราแชมป์เกมนี้เราแชมป์ผมบอกเลยอุ้ยวงโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ วง
พี่เราจะอ้อมเข้ายังไงวะเนี่ย
โอ้
เราจะเข้าไงพี่
ตายฮะ
เราต้องรีบไปตอนนี้เลย
ไปดิพี่ไปดิไปดิไปดิ
อย่าไปกลัวมีพยาบาลชุบอยู่
เอ้ยเรามีหมอเรามีหมอ
เครื่องบินเที่ยวต่อไปรอเราอยู่ขวามือมีเสียงปืนเก็บ X เก็บปืนแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นอีกนิด
แต่ถือดีกว่าไหมพี่
ข้างหน้า
<laughs> ผมว่าถือดีกว่าไหม
กันไว้ก่อน
เผื่อหันไปสวนได้สักเม็ด
ไปไหนกันดีเข้าวงก่อนดีกว่า วงนี้เขาแรงจริงๆ
อย่าไปกลัวที่มีชุดพยาบาลอยู่นี่ถือชุดพยาบาลวิ่งเลยนี่เราพร้อมตลอด
เอาเลยบ้านนี้มีคนเปล่าวะ
ทักทายเลยพี่โอ้มองไม่ค่อยเห็นเลยอะหมอกลง
ไม่มีตูไม่เปิด โคตรมัวมัวจัดจัด
น่าจะเจอแบบจ้าเอ๋คือใกล้ชิดกันเลยเนี่ยผมว่าเนี่ยแนบเนื้อเลย
ไอ้พวกสายซุ่มน่ะ
เราต้องไปอยู่แถวขอบวงแล้วล่ะเฮ้ย airdrop ลงไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงลงดิ
ไหนวะไม่เห็น
หรือมันลงมาแล้วเหรอ
ลง ไม่น่ะไม่ใช่น่าจะไปลงข้างหน้า
แวะฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ
ลงหรือไม่ลงเฮ้ยข้างหน้าเรา
เฮ้ย
โอ้ยคูณ8แจ๋วเลย
ว้าว
ว้าวเตรียมเอาแล้วมันยิงกันแล้ว
โอ้โหเราจะเห็นเหรอพี่อย่างนี้โอ้โหซูมไปขาวโพลนเลยดำโอ้โหหมอกหนาจัด
คูณ2ยังยิงไม่โดนเลยแหมใช้คูณ8
<laughs>
เราสายซุ่มจากระยะไกล
โอ้ยวงมาแล้ววงมาแล้วไปแล้ว
วงเร็วจัง
โอ้โหวงมาแล้วโอ้โห
วงแรงจัดเดี๋ยว
<laughs>
รอเข้าวงไปเราขอคานแบ่งของกันก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีชุดพยาบาลอยู่สามารถใช้ได้
กินเป๊ปซี่ก่อนแบ่งได้นะพี่ผมมีนะเป๊ปซี่อ่ะ
ใช้ป่ะใช้ป่ะ แบ่งได้นะ
ไม่เป็นไรผมกินยาแล้วมันเด้งเลือดขึ้นแล้ว
เอาเป๊ปซี่ไหมพี่ได้นะไปนะ
ใจเย็น
เราจะไม่เข้าวงเลยเหรอพี่เราไปรอในวงแล้วเปล่า
นี่ไงเขา
เฮ้ย
ขอบวงขอบวง
ใช่ปะ
รู้ขอบวงขอบวง เราเล่นอยู่ขอบวงดีกว่า
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
ใช่เหรอ
เสียงรถอยู่ขวา
ใช่ใช่ใช่เสียงรถขวามือ แล้วผมขึ้นตรงนี้ไม่ได้พี่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ผมขึ้นตรงนี้ไม่ได้เอาพี่ขึ้นกันได้ไงวะ
อยู่บ้านนี้
อ๋อนี่ไง
มันยิงมัน
เฮ้ยน็อกว่ะพี่น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอามัน
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งเอ้ยมาว่า
สาม
โอ้โหกูตามไม่โดน ใกล้ๆเนี่ย
ไม่โดน
อะไรวะ
ขึ้นสโคปเพื่ออะไรยังไม่โดนเลย
เฮ้ยพี่มันจอดฝั่งตรงข้ามมันจอดฝั่งตรงข้าม
เพื่อนมันจอด เพื่อน
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เอาเร็วเลยนี่ผมออกซ้ายแล้ว
เฮ้ยมันยิงมาจากไกลๆปิดประตูด้วยเข้าบ้านเราอ่ะปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านเข้า
ฟาร์มเฉยอะผม
เฮ้ยไอ้นั่นอยู่บ้านสีแดง
เฮ้ย อะไรเนี่ยระเบิดควันอะไรเนี่ยอ๋อมี M79 ด้วยเหรอ
นี่ครับเป็นยิงเป็นสโมก
อ๋อยิง smoke โอ้ยแจ๋วเลยเนี่ยไว้ smoke ให้เพื่อน
อยู่ไหนอะ
มันน่าจะอยู่บ้านแดงสามชั้นเนี่ย
เข้าวงเหอะเข้าวงเหอะเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนไปแล้วนะเข้าวงก่อน
ไป
ไปด้วยครับ
เดี๋ยวค่อยดักมันเดี๋ยวค่อยดักมัน
ยังไม่ได้เก็บของเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโหเดี๋ยว
มันไปไหนวะ
คนจะหมดเลยเนี่ยว่ามันต้องเก็บละของ
เรามาดักมันดีกว่าขอบวงดีกว่า
ฝนตกหนักฝนตกหนักเปียกกันหมดเลยเปียกกันหมดเลยเนาะพี่วิ่งอย่างนี้เราจะไม่ร่วงเหรอพี่
แต่เรา วิ่งซิกแซกเข้าไว้
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนพี่ไหน mark นะ
เฮ้ยซ้ายก็มี
เนี่ย mark แล้ว
ซ้ายซ้ายพี่ระวัง
เฮ้ยโอ้โหแม่งทนายนี่หว่า
ไหนวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ mark ให้เมื่อกี้
เฮ้ย
ต้นไม้อ่ะ
งานเข้าแล้ว
อยู่ข้างหลังเราก็มี
ตรงที่ mark อ่ะ
วง
วงมาโอ้จบแล้ว
เฮ้ย รถเสียงรถ
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
เฮ้ยพี่ซ้ายซ้ายนะ
เจอสองตัว อยู่ซ้ายอยู่ขวาเลย
ได้เวลาใช้ปืน smoke
ตรงนั้นตรงด้วยต้นไม้นี่ด้วยสอง
ได้เวลาได้เวลา
ครับ
ตัวนะมีสองตัวนะสองต้นไม้เลยนะ
ได้เวลาใช้ปืน smoke เราต้องปืน smoke ก่อน แบบพี่ smoke ปืน smoke เล่นปืน smoke เล่น นี่
ระเบิดไปดิ
ไงพี่แจ๋วเลย
ปั๊มยาแป๊บ
มันยังอยู่หลังต้นไม้ไหมพี่
เออมาอยู่สอง
เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เฮ้ยหลังต้นไม้ก็ยังมีนะพี่
อยู่ตรงไหนเออแจ่มโดนระเบิดไปแล้วหนึ่งตัว
น็อกปะ เอ้ยสวยครับ
น็อกหนึ่งน็อกไปหนึ่ง
อีกตัวอยู่ไหนพี่
อีกตัวอยู่ต้นไม้นี่
มันวิ่งออกมาแล้วอ่ะมันวิ่งออกมาแล้วอ่ะตัวข้างหลังไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น เห็นป่ะพี่ mark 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 นี่
แล้วโอเค
สวยสวยสวยอันนี้คือซ้ำหรือมันตายอีกตัวหนึ่งโอ้ยยังนี่หว่าเมื่อกี้ซ้ำนี่หว่าครับ
ปืนนี่แม่งโคตรดีดเลย ตรงหน้าเราเออโจ
ตัวนี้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 พี่ต้น
นี่หน้าเนี่ย
mark เหลืองต้น mark เหลือง
ตาย
เอ๋ มาว่ะมาว่ะเฮ้ยเราจะแชมป์ว่ะพี่
ได้หกคน
เฮ้ยไม่รวมเรามันเหลือ3เปล่าเฮ้ยเราจะแชมป์ว่ะ
เดี๋ยวก่อนเก็บของแป๊บ
ไอ้ปืน smoke หมดแล้วว่ะพี่ผมยิงเล่นหมดเลย
มาว่ะตานี้มาว่ะไม่ไอคนข้างหลังเราเมื่อกี้เรายังไม่ได้ฆ่ามันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยนี่ไงเสียงปืน มันยิงกันอยู่เนี่ยพี่อุ้ยน็อกแล้วเหลือสองตัวท้ายพี่
แจม
น่าจะอยู่บ้านหลัง
สองตัวท้ายสองตัวท้ายว่า
โอ้โห
เนี่ยบ้านหลังโน้นอ่ะ
เราวิ่งไปหามันทันเนี่ย
โอ้ วงมาวงมา
อุ้ยเราต้องวิ่งไปหามันเหรอเนี่ย
ใช่
วงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงวนไล่
เฮ้ยมันเคาะอะไรแล้วพี่ซิกแซกก่อน
ช่างมัน
ซิกแซก
เข้าวงก่อน
ซีเซ็ก
smoke
เข้าวงก่อน
smoke อยู่ไหนปา
วงเข้าวงก่อน
smoke ไปรอแล้วพี่ เล่นใน smoke แล้วกันปา smoke ไปแล้วซิกแซกก่อนซิกแซกก่อน
เข้าวงก่อน
อาจจะไปก่อนแล้ว
เอาไม่พ้นเหรอตรงเนี้ยกำ
ผมจะทันไหมผมจะทันไหม
พ้นไหมพ้นไหม
เอื้อผมไม่ทัน
เฮ้ยเอาเพื่อนน็อก
ผมลาก่อนอย่าออกมาเข้าไปเลยเข้าวงเลย
เฮ้ยสวยตรงนี้เล่นได้พี่ใจเย็น2-2พี่2-2
จัดไป
2-2
โดนมันยิง
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น
อยู่ไหนวะเฮ้ย
อุ้ยเอา
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าเห็นปะข้างหน้าตัวหนึ่งอ่ะ
ได้พี่แป๊บนึงพันยาก่อนกินนงกินน้ำก่อนกินนงกินน้ำก่อนเดี๋ยวผมมีคาผมให้เม็ดเดียวเลยเดี๋ยวผมลุกขึ้นไปนะผมบอกเลยไหน
อยู่ตรงบ้าน
จัดไปเข้าหัว
บ้านไหนวะ อ๋อหลังนี้เหรอ
อันนั้นนั่นตรงข้างกำแพง
อุ้ย
โห เออตายคู่โอ้โหเวล500โอ้โหเวล500
ยังดีที่ได้ที่สอง
<laughs> โอ้ที่สอง เสียดาย